วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ทะเล ไม่ได้อยู่ที่โรงแรม และก็ไม่ได้อยู่ที่รีสอร์ทใดๆนะคะ แต่ว่าเราอยู่ที่นี่ค่ะ สวนอาหาร The Garden เชียงใหม่ ซึ่งเป็นสวนอาหารที่มีขนาดใหญ่ พื้นที่กว้างขวาง ตั้งอยู่ที่ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บริเวณโดยรอบของสวนอาหาร The Garden เชียงใหม่แห่งนี้ ถูกออกแบบและตกแต่งไว้อย่างสวยงาม วันนี้พวกเรามาที่นี่เพื่อจะประชุมคณะกรรมการศิษย์เก่าวิทยาลัยครูเชียงใหม่ รหัส 18 และรหัส 20 เมื่อมาถึงแล้วก่อนการประชุม เราก็บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ
มาแล้วบอก
แต่เสื้อตัวนี้นี่รูปร่างสูงมาก
ไปทานข้าวกัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ประชุมเสร็จแล้วก็จะไปสังสรรค์กัน
คือมันเป็น
เชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่เธอนี่หรอ
จะไปทานอาหารกันแล้วนะคะ
ทานอาหารนะคะ ทานอาหารอย่างเดียวใช่ไหม
ทานอาหารแล้วก็ร้องเพลงด้วยค่ะ
วันนี้ดีใจที่สุดเลยค่ะ มีเพื่อนๆมากันเยอะแยะเลย
แต่เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะ
ใช่ รอให้ถึงวันงานรวมรุ่นจะได้เจอเพื่อน
นานๆน่ะกว่าเราจะได้เจอกันเนี่ย
ไปเชิญรับประทานอาหาร
ไปทานอาหารกัน วันนี้เรานัดกันที่ห้องเชียงราย ซึ่งเป็นทั้งห้องอาหาร ห้องประชุม และห้องคาราโอเกะด้วยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ให้เราได้บันทึกภาพกัน ดูเขาหยอกล้อกันสิคะ คนบ้านเดียวกัน การ์ตูนกับพี่เซฟค่ะ พี่เซฟมือกล้องค่ะ นี่เป็นมือกล้องสมัครเล่น แต่ภาพที่ได้มา มันคือมืออาชีพชัดๆเลยแหละค่ะ
โอเคยัง
ค่ะ ไปเลยเลยนี้ เจ้า
เย็นไปเลยไปเถอะเอ็นะ
มาจากปาย ไปเลยเลยนี้ไปเลยเลยนี้ ดูการบันทึกภาพแต่ละมุมแต่ละช็อต ก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนั่นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นสวอย่างเราแล้วก็ตาม
ประชุมคณะกรรมการกลุ่มเพื่อที่จะมีงานเลี้ยงรุ่นครับผม
จ้า ท่านประธาน
ครับผม
ท่านประธานจะมีอย่างเอิ้นสักหน่อยกับเจ้าวันนี้
วันนี้ดีใจครับ ที่หมู่เฮานะไม่ได้มาปะกัน นะครับเมินๆไหนมาปะกัน ก็กลุ่มลุมลามกันกับคณะกรรมการนี้เรื่องดีใจครับ แล้วก็ ขอให้หมู่เฮาน่ะ อยู่ หายใจไปเมินๆรักษาสุขภาพ
ผมว่าเขายืนไปเลยผมยังเรียงแถวอยู่ เอาโอเคเอาอีกก่อน
ไม่ต้องเป็นระเบียบ
เออไม่ต้องเป็นระเบียบ
อันก็ไปหาดังบางที่ก็ไปหาในนี้
เอาพร้อมนะ
ไม่ต้องเป็นระเบียบอันนี้ก็ยังเป็นระเบียบอยู่
ไปเลยไปเลย
ที่เขาบอกให้ยืนไปเลยไปเทย นั่นก็คือ ยืนแบบไม่ตั้งใจไม่ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติกระจัดกระจายกันไป เพราะจะได้ภาพ พาโนรามาที่สวยงาม พี่เซฟเขาบอกมาอย่างนั้นค่ะ เดินทางประมาณ 10 เมตร แต่ใช้เวลานานเหลือเกิน และนี่คือห้องประชุมและห้องคาราโอเกะ ที่ชื่อห้องว่า ห้องเชียงราย ซึ่งอยู่ในสวนอาหาร The Garden เชียงใหม่ กิจกรรมแรกของเราคือ ทานก่อนค่ะ ก่อนที่คุณเรืองฤทธิ์จันดี ประธานรุ่นจะเปิดประชุม พวกเราก็ทานออเดิร์ฟ ง่ายๆ รองท้องไปก่อน พร้อมกับ น้ำลำไย เย็น หวาน ชื่นใจ อภินันทนาการจาก คุณการ์ตูนเจ้าเดิมนั่นแหละค่ะ นี่ไม่ใช่คุณการ์ตูนนะคะ นี่เป็นคุณรถค่ะ คุณรจนาคนสวย คุณการ์ตูนใส่เสื้อสีเขียวนั่นแหละค่ะ เจ้าของน้ำลำไย ที่ทำมามอบให้แก่พวกเรา ทุกครั้งที่มีการพบปะกัน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยความสุขค่ะ และแล้วก็ได้เวลา เปิดประชุมแล้วล่ะค่ะ เอา ก่อนเปิดประชุม ก็ต้องมีการบันทึกภาพในห้องประชุม และ warm up เครื่องเสียง ด้วยเพลงเพราะๆจากนักร้องในกลุ่มค่ะ งั้นไปดูบรรยากาศกันนะคะ
อันนี้ก็จากเมืองปายนะครับไอ้คมก็มา ไหนครับ ครับ มีคนกระซิบบอกว่าจานไปตายที่ไหนลำเหลือบอก
ใจกลุ่มเขาไปตายที่ไหนเหมือน
โอ้โอ้
แล้วค่ะกำลังลงทะเบียนอยู่นะคะ จากสารพีค่ะเพิ่งมานะคะ เย้
ว่าไงมาทำไมต่อยวันเนี้ย
มาทำไมเหรอคะ เพราะคิดถึงเพื่อนเพื่อนค่ะ
เป็นไงบรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากเลย อาหารดีดนตรีสวย
ทราบแล้วล่ะคะคุณดนตรี จากนั้นก็มีการประชุมกัน ซึ่งก็ขออนุญาตเป็น กิจกรรมภายในนะคะ หลังจากประชุมเสร็จ ก็รับประทานอาหารกันด้วยความอร่อย แต่ท่านประธานรุ่น ไม่ยอมทานอาหารค่ะจะร้องเพลง งั้นไปฟังเพลงเลยค่ะ
คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ให้ถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพของเราขอให้คงมั่น ใจต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่
สวัสดีจ้า
วันนี้เพื่อนเรา
มาทานข้าวทานข้าว
อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวันลืม นับจากวันนี้
เป็นไงบ้างคะอาหารอร่อยไหม
สัญญากัน
อร่อยนะคะ
เพื่อนกันตลอดไป
เจ้าของอาหาร ของว่างของว่างวันนี้
ขอบคุณนะครับเพื่อนกันตลอดไปนะครับ
จ้า
อร่อยอร่อย อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยที่สุดใช่ไหม
สุดของชอบ
อันนี้อร่อยอร่อยกว่าอย่างอื่น
อร่อยที่สุดของเปียชอบที่สุดทุกเย็น
อ๋อ ตอนนี้ไม่ว่างอ่ะ ไม่ว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันร้อน
นี่ไงเหมือนของเรา
วันนี้ก็มา
ไม่ใช่
แม่
ลืม อาหารอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม อร่อยมากนะ น่ากินมาก น้ำลำไยหมดหรือยังจ๊ะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเหรอคะ
ขายดิบขายดี
อร่อย อร่อยนะคะ
เลย
ค่ะ อันนี้นานๆเจอกันทีเนาะ
ลำเจ้า
ลำเจ้าลำลำลำ ทานอาหารเสร็จ รีบคว้าไมค์เลยค่ะ จะพลาดได้ยังไงล่ะคะ คุณติ๋ม
ไม่ใช่ฉัน แค่อ่อนไหว ไม่ใช่ฟ้า ใจ ให้เรา ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝัน ที่ฉันนั้นทำไปก็รู้ตัว แต่ใจไม่ กลัว ไม่รู้ว่าทำไม
จากนั้นก็เป็นคิวของคุณโกศล หนุ่มใหญ่จากเมืองปาย และ คุณลาวัลย์ สาวสวยจากลำพูนเจ้า โอ้ อันนี้อะไรคะ
มะม่วงแผ่น
มะม่วงแผ่น นึกว่าถั่วเน่าเมอะ ต่อด้วยหนุ่มเมืองปาย และสะใภ้แม่ฮ่องสอน คุณเจียมจิตค่ะ หนุ่มปายยังปักหลักอยู่นะคะ แต่เปลี่ยนไปร้องคู่กับสาวสันป่าตองค่ะ คุณแวว ตอนนี้ก็ถึงคิวของคุณทองเปรียวบ้างแล้วค่ะ งั้นจัดไปเลย ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วล่ะค่ะ งั้นฟังต่อเลยนะคะ บอกมาสักขนาดนี้ จะอยู่ยังไงล่ะคะ งั้นไปก็ไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปของ อยู่อย่างไร วัยเกษียณ และขอปิดท้ายด้วยเพลงนี้จากคุณแววและคุณลาวัลย์ สาวสันป่าตองและสาวลำพูนค่ะ